อ่ะคุณสติ
เอ้า
ได้ไหม
มีค้อนไหมคุณตูน
มีนี่ไง
ทุบให้หน่อยทุบอันนี้หน่อยเนี่ยเอานี่ไง อ้าวเฮีย
เออไม่นะคุณอาม
เฮ้ยไปทุบอะไรตอนนั้น
อ้าว
อะไรเหรอ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อ้าว ก็คุณบอกว่าให้ทุบให้หน่อย
มันทุบอันเล็กมาทุบอะไรอันใหญ่แล้ว
เขา
<laughs>
โอ้โห
ไม่รู้เราไม่เห็นนะ
โอ้โหไม่เป็นเหมือนเดิมเลย
ขอโทษ จบ จบแล้ว
ตื่นเลยเนี่ยตานี่สว่างจ้าเลย
หัวร้อนแล้ว
ตาแตกทันทีโอ้โห
หวาน
ดึงดอกกุหลาบแม่งให้หมดเลย
ไม่อย่านะ ไม่
กินโชว์ด้วย
<laughs>
เธอเขาเขาเขาดึงดอกกุหลาบออกหมดเลยอะ ใจร้าย
เนี่ยมันไม่เป็นเหมือนเดิมสักอันเลย
เดี๋ยวมันก็เป็นมาเราทำเองมามามาเราทำเอง
<laughs> ไหนว่ามา <chuckles>
ไม่ต้องจะทำ
<laughs> เขาหนาวด้วยนะแล้วเขาก็จะทำ <chuckles>
ทำไมไม่ไปกรอบใกล้ไม่ไปประกอบใกล้ๆไฟอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
หนาว
ซื้อได้นะ โอ้โหขึ้นเขามาแล้วโอ้โหทุบปึ้งเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
<laughs>
อุตส่าห์ว่าเอ๊ะรอบเดียวติดอะสบายแล้วโอ้โห
สบายละ
<chuckles> ผมอยากให้เขาทุบอันเล็กๆที่อยู่ข้างๆนะเขาทุบตัวใหญ่เลยตึ้ง
เราไม่เห็น
อ่า very good
สวยพี่สวย
แตกหนึ่งตูม
ใช่